กลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะดูโทรมๆหน่อยเนาะเพราะว่าติดตามข่าวแล้วก็คอยดูซ้อมตอนนี้ซ้อมก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับซ้อมของทีมเราก็เน้นการครองบอลเนาะแต่เรื่องที่น่าสนใจก็คือสัมภาษณ์ก่อนเกมของชาบี้อลอนโซนะครับซึ่งเขาพูดถึงนักเตะหลายคนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปมาให้ฟังเลยแล้วกันนะคือเขาบอกว่าชัวเมนี่เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในทีมนะครับแล้วชัวเมนี่เนี่ยคือตัวน้องเองเนี่ยก็ต้องการที่จะพัฒนาความเต็มใจของน้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับที่คุณชายเขาพูดออกมาแล้วชัวเมนี่เนี่ยเขาก็พูดถึงคุณชายว่าแบบเขาบอกนักข่าวไม่ได้ว่าเออเขาคุยอะไรกับคุณชายบ้างนะแต่เขาบอกได้ว่าคุณชายเนี่ยเน้นมากเลยในเรื่องทั้งมีบอลและไม่มีบอลนะครับผมเน้นให้สร้างจังหวะเน้นควบคุมเกมนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชัวเมนี่รับรู้แล้วก็ต้องการพัฒนาต่อไปนะต่อไปก็เป็นส่วนของน้องอาดากือแลเนาะอาดากือแลเนี่ยเหมือนจะใกล้จะเป็นตัวหลักของทีมเราแล้วนะครับเนื่องด้วยแบบชาบี้อลอนโซเนี่ยเขาพูดประมาณว่าอาดากือแลเนี่ยต้องเล่นกับบอลให้มากกว่านี้นะคือเหมือนต้องแบบพยายามเอาตัวเข้าไปใกล้ๆกับจังหวะหรือโอกาสบอลให้มันถึงมากกว่านี้เขาบอกว่าอาดากือแลเนี่ยควรที่จะสัมผัสบอลมากกว่านี้แล้วก็อาดากือแลสำหรับเขาเนี่ยเป็นมิดฟิลด์นะไม่ใช่ผู้เล่นตัวรุกซึ่งอาดากือแลก็ออกมาบอกว่าเป็นผลดีสำหรับเขาที่ชาบี้อลอนโซเนี่ยคิดว่าเขาเป็นมิดฟิลด์นะก็น้องอาจจะถนัดในเรื่องมิดฟิลด์ก็ได้แล้วอาดากือแลเนี่ยเขาก็ยังพูดต่ออีกว่าคือเขาพูดคล้ายๆกับชัวเมนี่เลยคือเขาบอกว่าเขาก็ต้องเพิ่มการเล่นบอลสั้นให้มากขึ้นแล้วก็ควบคุมจังหวะเกมแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสก็นั่นแหละครับนี่เป็นสิ่งที่คุณชายเขาต้องการให้แบบกองกลางเราพัฒนานะแล้วเขาก็ตอบเรื่องของน้องกอนซาโลกาเซียเนี่ยว่าเราต้องการผู้เล่นแบบนี้ไหมเขาก็บอกว่าใช่แล้วเขาพูดประมาณว่าก็ทีมเราอะยังขาดผู้เล่นสไตล์นี้นะแต่เขายังบอกไม่ได้ว่ากอนซาโลกาเซียเนี่ยจะได้อยู่กับทีมไหมก็คือต้องดูกันหลังรายการนี้ว่ากอนซาโลกาเซียเนี่ยจะขึ้นมาได้หรือเปล่านะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเขาก็จับตาดูแล้วล่ะชาบีอลอนโซต่อไปเขาก็พูดถึงวีนีนะเขาบอกว่าวีนีเนี่ยทำได้ดีแล้วแต่วีนีเนี่ยขาดในเรื่องของความเด็ดขาดซึ่งความเด็ดขาดตรงเนี้ยคือทีมอะต้องเป็นคนช่วยให้วีนีแสดงผลงานออกมานะทุกคนคิดเห็นยังไงว่าวีนีขาดความเด็ดขาดไหมส่วนตัวผมคิดว่าวีนีขาดความเด็ดขาดนะการจบสกอร์อะไรพวกเนี้ยก็นั่นแหละครับสิ่งที่วีนีขาดก็ ก็คือเราทำได้ทุกอย่างแล้วอะแต่มันไม่มีการจบสกอร์ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าบางทีมันก็มุ่งเกินไปมันก็อะไรเงี้ยบางทีทีมอะมันก็ต้องปลุกปั้นหรือว่าแบบอะไรมากกว่านี้ให้มันได้มีโอกาสแต่เอาก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับผมแล้วคุณชายก็ตอบคำถามเรื่องมิดฟิลด์ที่กำลังเป็นข่าวนะครับว่าทีมเราเนี่ยต้องการมิดฟิลด์ตัวควบคุมเกมหรือเปล่านะคือคุณชายเขาก็พูดประมาณว่าเขายังไม่ได้คิดถึงเรื่องตลาดนักเตะเลยนะแล้วเขามั่นใจว่ากองกลางที่เรามีอยู่เนี่ยคือมีคุณภาพอยู่แล้วเขาคิดว่าเขาสร้างกองกลางที่แบบที่ control บอลขึ้นมาได้อะในคุณภาพที่เรามีอ่าในกองกลางเขามั่นใจแบบนั้นนะซึ่งผมดูแล้วน่าจะเป็นแบบชูอาเมนี่นะที่เขาเน้นอ่ะเขาน่าจะเน้นให้ชูอาเมนี่เนี่ยทำหน้าที่ตรงนั้นหรือไม่ก็เป็นอาดาคือแลที่มาช่วยในส่วนตรงนี้นะในส่วนดานี่เซบายอสเนี่ยคือเขาก็ตอบคำถามแล้วว่าดานี่เซบายอสเนี่ยเขาได้คุยกับดานี่เซบายอสแล้วที่ไม่ได้ลงเล่นกับอาร์พีลาวนะแต่คือดานี่เซบายอสเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในคนในแผนนะในแผนของแผนงานของเขาอ่ะไม่ใช่แบบคนที่มันไม่มีตัวตนนะเออก็ต้องดูต่อไปว่าดานี่เซบายอสเนี่ยจะอยู่ได้อีกกี่ปีนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เฟเดบาเบเด้เนี่ยมีอาการเจ็บหลังนะครับคือเหมือนเขาเนี่ยกำลังพยายาม recovery ก็คือฟื้นตัวเองนะให้ทันในแมตช์ต่อไปนะ ซึ่ง อาการเจ็บหลังเนี่ยมันเป็นอาการเรื้อรังนะแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเจ็บมาตั้งแต่ตอนไหนแต่มันน่าจะเป็นอาการเรื้อรังเขาบอกว่าตอนนี้เฟเดบาเบเด้เนี่ยกำลังรีบฟื้นตัวให้ทันในนัดต่อไปนะครับก็น่าสนใจมากเลยในนัดต่อไปที่เราจะเจอกับปาชูก้าใช่ไหมคือทีมเขาอ่ะก็ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าทีมเราก็ไม่ได้เล่นลงล็อกอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมันก็ประมาทใครไม่ได้เลยจริงๆแล้วในรายการนี้คือต้องบอกเลยว่าทีมจากโซนอเมริกาใต้ทีมจากโซนอื่นๆเนี่ยคือเขาพร้อมเตรียมตัวมารับมือกับทีมชั้นนำในยุโรปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือมันก็นั่นแหละสิ่งที่เห็นมันก็มีการพลิกล็อกกันแล้วมันก็ยากขึ้นสำหรับทีมยุโรปที่จะรบกันนะผมว่าประมาณนั้นนะคุณดูอย่างแบบว่าบางทีทีมยักษ์ใหญ่ก็แพ้นึกออกใช่ไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะผมคิดว่าเอางี้ผมคิดว่าทีมที่เราไม่ค่อยรู้จักชื่อเนี่ยเขาก็เตรียมพร้อมตัวเองมาดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าเขาไม่เตรียมพร้อมเลยเขาก็จะต้องทำการบ้านมาแน่นอนล่ะซึ่งน่าสนใจมากเลยนะครับว่านัดต่อไปเนี่ยทีมเราเนี่ยจะเล่นเข้าระบบหรือยังถ้าเกิดเข้าระบบได้แล้วมันจะได้เห็นในทิศทางต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงแล้วนัดต่อไปเนี่ยรูดิเกอร์ก็ได้ลงแล้วด้วยทำให้คิดว่ากองหลังเป็นดีนเฮาเซนยืนคู่กับรูดิเกอร์เนี่ยอาจจะแน่นขึ้นนะครับผมยังไงก็เข้ามาพูดคุยกันนะเป็นกำลังใจให้กันแฟนๆทีมอื่นเข้ามาคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ไว้เยอะๆเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับส่วนแฟนๆชุดขาวเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันเยอะๆเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็จะได้มีชุมชนชุดขาวเรานะครับผมเข้ามาคุยกันเยอะๆเลยผมขอขอบคุณมากนะที่สนับสนุนผมอะส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมนะครับถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ขอบคุณครับ